ได้ไม่ถึง5 เดือนตรงเนี้ย
คนมาอย่างกับตลาดวะตลาดแตกเหมาอีกเดี๋ยวเหมาอีกไม่ได้แวะเมื่อกี้ผมบอกผมรีบอะไรนะผมจำได้
ขายนี่ค่ะมาดามเก
นี่แหละ แม่ค้าที่ยืนนอนหลับอยู่นี่นั่งหลับอยู่นั่งหลับอยู่ผม
วันนี้เขาไม่มา
FC ตัวจริงพี่อย่าออกมานี่
มาดาม
มานี่ออกมานี่
เฮ้ยนักเลง
ฮะ
ไอบิวนี่ไง
นี่ตัวจริงเนี่ยฟิวใช่ไหมฟิวใช่ไหม
มันดื้อ
นี่ดื้อเหรอดื้อใช่ไหม
ใช่ ดื้อ
ดื้อต้องเจอผมเหมือนกันใครลูกน้องผมดื้อผมจัดการหมดนะ
ทุกคนดีมากเลยไม่ว่าเหนื่อยแค่ไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสพี่ ก็คือดีใจอ่ะ
มาไม่บอกอยู่แล้วว่าผมมาตั้งใจมาคืออยากมาตั้งนานแล้วนะโดยภารกิจคือเวลามันไม่ได้คือบางสิ่งบางอย่างไม่ใช่ว่าเรามีตังค์แล้วเราจะไม่เจอปัญหานะ
ทำไมถึง
แต่ทุกปัญหาที่เราเจอเราต้องการกำลังใจพี่ญาเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในกำลังใจที่ผมได้รับ
โอ้พี่ญานี่เป็นกำลังใจให้ป๋าเบียร์
ใช่ครับ ใช่ครับผมเล่าให้คุณตั๊กฟังตลอดเนี่ยดูพี่ญาเนี่ย เก่งมากเลยพี่ญา พาคนมา สำเร็จด้วยอะไรด้วยแล้วก็รู้สึกว่า สุดของผู้หญิงนะให้ด้วย รวยน้ำใจเงินทอง
คนนั่งอยู่ นะ
แต่พี่ญาเป็นกำลังใจที่ดีมากๆแล้วก็เห็นแม่ค้าเมื่อกี้ผมไปข้างในมาคือเห็นแต่ละคนแล้วเขาบอกว่าเขาขอบคุณพี่ญามากแล้วว่าที่ได้ที่ขายของได้อาชีพใหม่
ใช่พี่ยา ไปสัมภาษณ์เขามาแล้ว
ก่อนมาถึงตลาดนี้ผมชั่วโมงครึ่งนะครับอยู่ตลาดเมื่อกี้ในชั่วโมงครึ่ง
ดีนะเนี่ยวันนี้มาคนน้อย
หมดข้างในนั้นหมดไป 20,000 นะฮะ
อ๋อจริงเหรอจริงเหรอ
ซื้อเขาไม่ได้แจก
อ๋อ 20,000
ใช่หมดแรกตั้งใจว่าตั้งงบไป10,000ซื้อไปซื้อมามันทะลุแต่ว่าเพราะความอร่อยด้วยถูกด้วย
ถูกไหม
ใช่ไหม
ถูกด้วยใช่
ถูกและดีมีจริงเปล่า
มีจริง
ก็ได้ไม่ถึง5 เดือนตรงเนี้ย
คนมาอย่างกับตลาดวะตลาดแตก
นี่ยังน้อยนะถ้าวันเสาร์อาทิตย์นะไม่มีที่จอดเลยนะ
เชื่อเมื่อกี้ผมก็
จอดนู่นริมถนนน่ะ
วนอยู่2 รอบแล้ว
ไหนไปเหมาอะไรไปบ้างนี่ต้องมาร้านนี้น้ำไม่เหมือนคนอื่นน้ำอะไรนะ
ทำไม
น้ำปฏิเสธ
น้ำปฏิเสธ
ทำไม
น้ำอะไร
น้ำ
น้ำเปล่า
มันแค่ตอบเฉยไหนมึงแม่ก็ตั้งก่อน
เออ
เอามา
เอาใหม่ไหมเอาคัด น้ำอะไรนะ
น้ำปฏิเสธค่ะ
น้ำทำไมปฏิเสธ
เพราะเป็นน้ำเปล่าน้ำเปล่า
สบายแล้ว
ครับ
แฟนคลับนะ
ครับผม
เออพี่ยา
พี่ยาด้วย
มียาด้วยมา
พี่ยาด้วยพี่ยาพี่ยาด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นแฟนคลับ
นี่ขายอะไรน้ำผมจำได้
ขายนี่ค่ะมาดามเก
นี่แหละ แม่ค้าที่ยืนนอนหลับอยู่
ขอให้มันดีอย่างเงี้ยตลอดเลยนะ เฮ้ยนั่งหลับเฮ้ยหลับนั่งหลับนั่งหลับ
แล้วพี่นี่นั่งหลับอยู่นั่งหลับอยู่
วันนี้เขาไม่มาเขาไม่มา
ผม FC ตัวจริงพี่อย่าออกมานี่
มาดาม
มานี่ออกมานี่
เฮ้ยนักเลง
ฮะ
ไอบิวนี่ไง
นี่ตัวจริงเนี่ยฟิวใช่ไหมฟิวใช่ไหม
มันดื้อ
นี่ดื้อเหรอ
ใช่
ดื้อใช่ไหม
ดื้อ
ดื้อต้องเจอผมเหมือนกันใครลูกน้องผมดื้อผมจัดการหมดนะนี่วันนักเลงอ่ะ
เดี๋ยวนี้ยังไม่ดื้อแล้ว
นี่แล้วนะ
นี่เหรอครับแล้วบุคลิกเราครับ
ลุกลุกลุก
ใช่
ลุกลุก
ลูกเราที่เป็นแบบว่าเหมือน
ลุก
ใช่
รู้ว่าป๋าเบียร์มาเหมาอะไรบ้างไปติดตามดูเพจเขาเลยเพจ
ออกช่องไหนวะเนี่ยเราเนี่ยมีช่องกรกนก
สองน้อยสองน้อย ก่อนกนก
สุวรรณบุตรกับช่อง
สุวรรณบุตร
K2N เพชรทอง
ไปดูเอาเหอะไปตามดูเอาเหอะนะเขามาเหมาอะไรไปบ้างไปติดตามดูกันเลยนะไปเดี๋ยวเราก็เอาลงของเราด้วย
นะ ติดตามสองเพจนี้ ได้เลยยินดีครับ
นะขอบคุณมากขอบคุณมาก